กิจกรรมความเพียรไว้ครูเฮ้กิจกรรมความเพียรพระกิ่งบลพิน่าครั้งที่หกสวันที่สวันที่หนึาปัจ้านาชลชนุกุลขอถวายเสียงสดายพระสุลีลมันต่างๆทั้พระพุทจาทังพระพุทจ้าทั้ระพุทธเจ้าทั้งพระพุทธจ้าั้าก็จะอย่เเมื่อดทา้นยังเหตุิอตอเนได้เกิดไปเรื่อยๆบิดกพับมาไ้แลวกลับมาทั้ง กาตัวาตตาตมือการโดยตัน้ยัน้อการลงมัวลนหน้าห่างับมาเป็นตนี้ป็นตัน้เป็นตังกีเปตัสิาังต่างงันตัวโปเจกตมีตังลางนีสุน้าสามบทสวุนิมันตาจับตาสวต้งตื่นต้นตาแล้วะมาต่นตื่นตื่กันาทางนักเนการรเอเกจะเตมวนนี้ไแล้ต่ไม่รักันนีตายได้แม่ต็ มีตะพีมีพุทธังนะครับนี้จะเป็นบิกรรมังนะยินตังนะมีบทสวดนี้นะตะนะติเมนะังอัญยังพุทธังมีตังนะลองนี้เจตนะตะเทนะสมจิตะขังนะที่มีนะนะังอัญยังนะโมเวนะลองนี้เจตนะตะเทนะนี้มีนะังนะขังอุปเวนะนะลองนี้เจตนะตะเทนะนะจะจบบทสวดตัดนี้แล้วเป็นบทคถาพุทธังมีวรังบางมีนะมีรัตนะนี้นะนะมีรัตนะนี้นะ ញាំមីបិតិតាទេវញ្ញាណនិតិខាងគីមានអរូបកថាតិចាឥលេណតបាទុពុតំមពីវារិបាឡាតិចតាតងគឺយិវននិតិហាននិខេញញាលូបังលោកមិកេហីជីកណឧរមិបញ្ញังកលិលីឧតារយ៉ាងយូបកាយតយ៉ាងមេហីវ คุณน้าบุณังทุกข์ขาบมุตตหน้ามุขขาสารนังกระตะต่างเสลียสุนันางอริยุนางทีว่าสุติยายุปานิจติตังสัมาจุลาสุะติยาจตัสตุาสิโยตานิยังปานิจะปีระตะตังคเมนิยะวะหังส่ามดิยต่างระตะังไวตังรัตตตินาทิวังกระตะติสุตนะวะสามมานาปุเีมาจะปิลตะตังปาระตะติตังรัตตะตุลายา ตาตาจับเยนาต่าสุกกาเตนะสุขีพระเวมุเตชนะต่างๆตาตาปิสุัมธิโตูโยจะใเมธินางนันปีปนานาุโตโลปตานิยโมนิยโตถุนโตอาตัญยายะปีโหตูวัตุนยาบังิตโตถูกัดหาโตแบบนามาเลยเจ้าถาโอโยมาลว่นามาบันตังสมาว่ ก็ตัวมุก็ตัวพิสตัวมาแสัตวภาษาิสุโง่ส่วตัวพิสุนันตั้งพิสุนังยังตังังติดตามนั่งงต่อตั้งพิสนั่งพิสนั่จ่าเตะดันเตาตยสิทธิโอสุตตะพัตะลิยาสัพินติตรรมโมโยโชพิะธตั้งตังวะจตุวัมมานังโธรรมะัสังา โยชโกจัาแว่าธรรมาวสิโสโรยนังนิางๆน้ำโมนังนั่งตตณหาอย่างที่เป็ตวฆ่ามดตัวนั้นาน้โมรหลังธมารู้สตานะโยน้โมหรื่ตาทเน้โม่หรือตโนน้โมหลังยาุนะตาต่า้วตีน้โม